จับเจ้าของโรงไม้ดัดแปลงมิเตอร์ทำเหมืองขุดบิตคอยน์เลี่ยงจ่ายค่าไฟเดือนละล้าน ตำรวจกองปราบจับสองพ่อลูกเจ้าของโรงงานแปรรูปไม้ยางพาราหัวใสดัดแปลงมิเตอร์ลักไฟหลวงทำเหมืองขุดบิตคอยน์เลี่ยงจ่ายค่าไฟเดือนละล้าน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผู้บัญชาการสั่งการให้จับกุมนายวิรัตขอสงวนนามสกุล อายุ หกสิบสี่ ปี และนายณัฐชัย ขอสงวนนามสกุลอายุ สามสิบสี่ ปีในความผิดฐาน ร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน พร้อมของกลางมิเตอร์ไฟฟ้าที่ถูกดัดแปลงหนึ่งเครื่อง เครื่องขุดบิตคอยน์ เก้าสิบเจ็ด เครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องโดยจับกุมได้ที่โรงงานแปรรูปไม้ยางพาราแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ทราบว่าโรงงานแปรรูปไม้ยางพาราของนายวิรัตและนายณัฐชัยสองพ่อลูกมีการดัดแปลงมิเตอร์ไฟฟ้า เพื่อลักใช้กระแสไฟฟ้าทำธุรกิจขุดบิตคอยน์จึงรวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลจังหวัดไชยาออกหมายค้น ก่อนประสานเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พี อี เอ เข้าตรวจสอบโรงงานดังกล่าวก่อนพบว่ามีการกระทำผิดจริงจึงทำการจับกุมตัวทั้งสอง พร้อมตรวจยึดเครื่องขุดบิตคอยน์และมิเตอร์ไฟฟ้าที่ถูกดัดแปลงไว้เป็นของกลาง สอบสวนนายวิรัตผู้เป็นพ่อให้การปฏิเสธอ้างว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในการดัดแปลงมิเตอร์ไฟฟ้าแต่อย่างใดเพียงแค่ทราบว่า นายณัฐชัยบุตรชายได้ติดต่อให้เพื่อนนำเครื่องขุดบิตคอยน์มาติดตั้งที่บริเวณในโรงงานตั้งแต่ประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตนแค่สนับสนุนในเรื่องเงินลงทุนเพียงเท่านั้น ขณะที่นายณัฐชัยให้การรับสารภาพลักกระแสไฟฟ้ามาใช้งานกับเครื่องขุดบิตคอยน์ดังกล่าวจริงทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนเรื่องมิเตอร์ไฟที่ถูกดัดแปลงให้อ่านค่าได้น้อยกว่าความเป็นจริงนั้นเกิดจากตนได้ว่าจ้างช่างรายหนึ่งที่มีความชำนาญมาดัดแปลงแก้ไขให้ ทั้งนี้จากการตรวจสอบปริมาณการใช้ไฟฟ้าพบว่าหากไม่มีการดัดแปลงมิเตอร์ไฟฟ้าเครื่องขุดบิตคอยน์ของกลางจำนวน เก้าสิบเจ็ด เครื่อง จะต้องเสียค่าไฟเดือนละประมาณ หนึ่งล้านบาท แต่โรงงานดังกล่าวได้ชำระค่าไฟจริงเพียงเดือนละประมาณ หกถึงเจ็ด หมื่นบาทเพียงเท่านั้น เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จึงนำตัวทั้งสองส่งพนักงานสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป